วันนี้มาเที่ยวอีกแล้วค่ะ อากาศดีมากๆเลย สวยไหมสวยไหมแนะนำหน่อยที่นี่ที่ไหน สวยมากๆเลยเห็นไหมคะ สระว่ายน้ำเด็กอีกแล้ว มีความสุขมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทำงานนะ ทำงานให้มันใกล้เคียงกับไลฟ์สไตล์ที่คุณน่ะ เป็นน่ะมันง่ายมากเลย ถ้าเราไปเปลี่ยน ถ้าเราทำอะไรที่มันไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองเป็นน่ะ ไม่ว่าอะไร ไม่ว่างานหรือเรื่องความคิดหรือเรื่องการใช้ชีวิตมันก็จะยากไปหมด แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะ ถ้าคุณรู้สึกว่า สิ่งที่คุณเป็นน่ะ และคุณได้มีโอกาสทำออกมา คุณจะรู้สึกว่าคุณได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่านะคะ แล้วการมาเที่ยวเนี่ยมันก็เป็นการชาร์จพลังแล้วก็ชาร์จแบตที่ดีที่สุดเลย บางอย่างเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นนะในเป็นเหมือนเป็นเรื่องสิ่งมหัศจรรย์ที่คุณอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนเลย หลังจากที่คุณได้เที่ยวนั่นเอง หาเวลาไปเที่ยวไปผ่อนคลายบ้างนะคะ ในวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบางครั้งเวลาเราอยู่ที่บ้านเนี่ยมันเป็นความจำเจ เรามักจะคิดอะไรไม่ออกหรอก แต่เวลาที่เรามาเจออากาศดีๆ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ อยากจะบอกเลยว่า มันร้อยเรื่องมากเลยอะ จากอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ มันก็แก้ไขได้ง่ายนะคะ มันอยู่แค่เนื้อเรื่องในนี้ของเราเท่านั้นเอง เหมือนที่ครูบอกว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนความคิดอะ ถ้าคุณยังคงคิดแบบเดิมๆ คุณจะได้ใช้ชีวิตเดิมๆนะ ครูจะบอกให้เมื่อก่อนนี้นะ ครูอะ เชื่อไหมว่าครูลดน้ำหนักนะ เมื่อก่อนเนี้ยครูมีน้ำหนักที่มากนะ น้ำหนักเยอะมากถึง100กว่าโลนะคะ เคยหนักสุดถึง 140 โลเลยนะคะ
Oh my god!
แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองอะสามารถลดน้ำหนักได้ คุณเชื่อไหมว่าลดน้ำหนักอะรอบสุดท้ายของครูนะคือรอบที่37 35ก็น่าจะท้อแล้วนะ 35 36 37 เอาวะ ฉันต้องทำให้ได้ สูตรก็คือว่า ติดภาพ คนสวยๆอะรอบห้องรอบบ้านไปหมดเลยพอติดภาพคนสวยๆใช่ไหมคะ แล้วก็มันมีความแตกต่างตรงนี้นะ พอเราเข้าไปเปลี่ยนกระบวนการความคิดนะ เมื่อก่อนเนี้ย 36 ครั้งลดน้ำหนักไม่เคยสำเร็จเลย แต่เป็นเพราะว่าเราไปจำภาพอ้วนของเรานั่นเอง ภาพที่เรากำลังออกกำลังกาย ครูเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกาย แต่ให้มาเดินให้มาอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ให้มาแบบ ตั้งใจออกเยอะๆแยะๆเนี่ยไม่สามารถที่ทำได้จริงๆนะ แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ย คือเข้าไปเปลี่ยนชุดความคิดนะ ให้คุณเห็นภาพในสิ่งที่คุณอยากได้ เช่นครูลดน้ำหนัก ครูก็เห็นภาพคนผอม เราต้องเห็นภาพคนผอมก่อน เราต้องเห็นภาพคนที่เราชอบ หรือว่าคนสวยๆที่เราชอบนะ ครูต้องบอกเลยครูชอบพี่ติ๊กกัญญารัตน์มากๆเลยนะ เป็นดาราในดวงใจของครูเลยนะ ครูก็จะนึกถึงภาพนั้นว่าตอนผลลัพธ์อะ ตอนสำเร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ฉันมันเป็นแบบนั้น แล้วก็ตอนนี้เหมือนกันที่ครูคิดภาพก็คือครูคิดภาพของคนผอม ถึงแม้บางคนเจอครูยังเห็นครูเนี่ยอยู่ในร่างอวบอยู่ แต่ว่าข้างในใจครูอะคือมันผอมมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันเป็นการโปรแกรมจิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่ายังไงเวลาเรากินอาหารอะไรเราก็จะไม่กลัวเหมือนกันในเรื่องของอาชีพเหมือนกันในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินเหมือนกัน ถ้าคุณนะโปรแกรมมันนะโปรแกรมในหัวนะคุณก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการนั่นเอง แล้วก็ สิ่งสำคัญนะ ให้คิดถึงผลลัพธ์สุดท้ายก่อน อยากเป็นอะไร อยากสวยแบบไหน อยากหุ่นดีแบบไหน คิดภาพนั้น อย่าไปคิดภาพอ้วน แล้วก็ในเรื่องของการเงิน เช่น อยากมีรายได้เดือนละล้าน หรืออยากมีรายได้เข้ามายังไง คิดภาพสุดท้ายเลย บางคนอาจจะออกมาค้านว่ามันไม่จริง แต่กฎแรงดึงดูดเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้